เอ่อรอบนึงได้เจ็ดแปดออนซ์เพิ่มมาเป็นแบบเจ็ดเท่าแปดเท่าของปริมาณที่เฮาบ่เคยกิน กะน้ำนมมีน้อยค่ะค่ะแล้วก็บ่มีคุณภาพค่ะไผว่าอีหยังดีเฮาก็ไปสรรหาเบิดค่ะบ่ว่าสิเป็นหากไม้เนาะค่ะเอามาฝนกินแต่ว่ามันบ่ตอบโจทย์เฮาบ่พอในการเลี้ยงลูกเฮาอะค่ะเบิ่ง Facebook พอดีก็เลื่อนเลื่อนไปก็เห็น Jessie Mum มันเด้งขึ้นมาโอ้กะมันเป็นแคปซูลก็เลยคิดว่าเออมันน่าสิกินง่ายค่ะสี่มื้อก็เห็นผลล่ะค่ะน้ำนมหลายค่ะกินสี่มื้อต่อเนื่องเนาะค่ะโอ้ยอันนี้ดีใจหลายเอ่อรอบนึงได้เจ็ดแปดออนซ์เพิ่มมาเป็นแบบเจ็ดเท่าแปดเท่าของปริมาณที่เฮาบ่เคยกินลูกก็กินอิ่มก็สบายใจค่ะคนเป็นแม่ก็ดีใจค่ะคุณแม่ท่านอื่นเนาะค่ะที่มีน้ำนมน้อยคือกันคือแม่นี่ก็สรรหามาหลายโตกินมาหลายอย่างแล้วก็มาลงโตที่ Jessie Mum เนี่ยแหละค่ะอยากให้ลองเปิดใจราคาบ่แพงแล้วก็อันนึงค่ะที่อยากฝากไว้ค่ะสำหรับคุณแม่น้ำนมน้อยเนาะค่ะ